นับสาม สอง
นี่จะพาทุกท่านมารับชมภายในห้องสัมภาระด้านท้ายกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูด้วย ภายในห้องสัมภาระด้านท้ายกว้างมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถเปิดทางฝั่งของผู้โดยสารด้านในได้ด้วย นี่ให้ดูด้านนี้ก่อน มีอุปกรณ์ในการใช้งานของตัวยางค่ะ ยางอะไหล่ที่ให้มาก็เป็นของ Century เหมือนกัน เห็นสเปคยางเบอร์เดียวกันเลย สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็นี่ อ่ะ ไม่เหลือคนแล้วนะ แต่เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ คือเขาทำตอบโจทย์ออกมาเหมือนกันนะ ให้เราสามารถเข้าไปข้างในได้ทุกคน อึ๊บ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะ อ่า อุปกรณ์ในการใช้งานตรงนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นกาวนะ กาวตุ๊กแก แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็มุดออกมาได้เลยค่ะ เฮ้ย มันมุดได้จริงๆ นี่ทุกคนมุดได้สบายเลยค่ะ แล้วก็อยากจะให้อาจิมานั่งด้านในตรงนี้ก็ทำได้นะ เราสามารถพับเบาะของผู้โดยสารแถวที่สองอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งสั้นด้านซ้ายหรือด้านขวาที่เขาแบ่งตำแหน่งให้แล้ว สามารถหยิบของด้านในตรงนี้ได้หมดเลย เออ โอเคเลยนะ เผื่อบางทีเราอาจจะลืมเอาของวางไว้ด้านใน แล้วก็สามารถเข้าไปหยิบด้าน เอ่อ ทางฝั่งของผู้โดยสารได้ แล้วก็นี่เข้ามานั่งได้เลย รับน้ำหนักของอาจิได้ด้วย ตัวแผ่นรองตัวปิดกั้นระหว่างตัวยางอะไหล่นั่นเองค่ะ เป็นไง นี่ อยากจะเปิดให้ดูแบบว่าเยอะๆเลยนะ อึ๊บ ก็นั่งได้ รับน้ำหนักได้ทุกคน นี่ ไป เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องสัม เอ่อ ภายในห้องผู้โดยสารแถวที่สองกันค่ะ ดูทางฝั่งด้านนี้ไปแล้ว ปิดแล้วนะ นี่มีกล้องช่วยถอยจอดด้านหลัง มีระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ เพราะว่าเวลาเราต้องการถอยจอดค่ะ ตัวนี้จะมีระบบเซ็นเซอร์ป้องกันการแจ้งเตือน อ่า เผื่อจะเจอมุมอับสายตานั่นเอง ไปดูด้านในกันดีกว่า หรือ นี่ทางฝั่งด้านในค่ะ แล้วก็ ก้าวเข้ามาเลย ตัวฝั่งด้านในตัวนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลย แล้วก็ แล้วก็ดันตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เวลาจะปิดเก็บในการใช้งานตัวเบาะ เวลาปิดนะ ให้เราดึงตัวเบาะออกมาค่ะ แล้วก็ดึงตัวเบลต์ขึ้นมาแบบนี้ อ่า แล้วก็ล็อกเก็บ ทั้งฝั่งด้านนี้เช่นเดียวกัน นี่ แล้วก็รัดลงไปแบบนี้ เพื่อไม่ให้สาย อ่า มันดันกับตัวข้างหลังค่ะ แล้วตัวเบาะมันจะลอยขึ้นมา มันก็สามารถนั่งได้สะดวกสบาย เล็กรูมกว้างขวางนะ เฮดรูมด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะ นี่ จะบอกว่าโอเค J เจ เอ ซี หรือว่า แก๊ก ใช่ไหม ที่เขาเป็นบริษัทในการ จำหน่ายหรือว่าผลิตตัวนี้ออกมา อาจิว่าเขาทำภายในห้องโดยสารออกมาได้กว้างมาก ไม่ว่าจะเป็นไอออนตัวไหนก็แล้วแต่นะ นั่งได้สบายเห็นเบาะไหม เบาะแค่เอนมาแค่นิดเดียวหรือว่าจะเอนมาได้เยอะ เขายังมาสามารถนั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ มีจุดยึดเบาะเด็กให้ ทางฝั่งด้านหน้าก็จะมีช่องปรับอากาศ สองช่องให้ใช้งาน แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี สองช่องค่ะ ก็โอเคเลยนะ มีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารด้วย เออ ถือว่าก็เบาะนั่งได้นุ่มค่ะ เบาะนั่งได้นุ่มนั่งได้สบาย ตัวเบาะมันจะชันขึ้นมาแบบเนี้ย ให้เรานั่งได้สะดวกสบายด้วย ถ้าจะให้นอนใช่ไหม ก็นอนได้สบายเหมือนกัน เพราะว่าตัวเบาะมันเป็นเบาะราบ ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบว่าแหว่งลงไปเยอะ หรือว่าบุ๋มลงไปเยอะนะ แล้วก็จะมีตัวเก็บตัวที่ล็อกเบลต์ให้ด้วย มาเดี๋ยวเรามานอนกัน อึ๊บ เออ มันนอนได้นะ แล้วก็เบาะด้านหลังตรงเนี้ย มันค่อนข้างนุ่มอ่ะ นุ่มมากทุกคน หัวหมอนก็นุ่ม กดหัวหมอนจับหัวหมอนขึ้นมาก็นุ่มเหมือนกันค่ะ มาดูด้านข้างกันดีกว่า อึ๊บ นี่ ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ก็จะมีตัวเปิดที่เป็นสีเงินค่ะ นี่ตัวล็อก อุ้ยเขาเป็นระนาบเดียวกันเลย เขาเป็นเหมือนกับว่าเป็นมือ มือรองอยู่เงี้ย นี่ค่ะ สวยเหมือนกันเก๋เหมือนกันเลย แล้วก็เวลาปลดล็อก มันก็จะเป็นเหมือนกับมือเปิดอ้าออกมา นี่ค่ะ ตัวตกแต่งด้านข้าง มีด้านบนที่เป็นหนังสีดำค่ะ เดินด้ายสีเทา แล้วก็มีการตกแต่ง texture ด้านล่าง ผิวสัมผัสเนี่ย รู้เลยว่ามันจะมีสะดุดสะดุดเล็กน้อย แล้วก็ช่องลำโพงด้านล่างค่ะ ที่มีการใส่ตัวสัญลักษณ์สีเงินเข้าไป นี่ ก็ เออ ก็น่าอยากให้ทุกคนเข้ามารับชมเนาะ ทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ไปทางด้านนู้นกันเนาะ นี่ ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามารับชมค่ะ ตัว ไอออน อี เอส คันนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ สามารถมาได้ที่สาขา ไอออน ราชพฤกษ์ได้เลย เฮ้ มามามา ตืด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 จะพาทุกท่านมาทำฝั่งด้านนี้ ไม่มีนะ นี่ ทางฝั่งของคนขับนะ ตัวเปิดประตูไม่มีกุญแจอัจฉริยะ หรือว่าตัวกุญแจ keyless ปุ่ม keyless ไม่มีช่องเสียบกุญแจของแง้ม ไม่มีเหมือนกันค่ะทุกคน แต่เรามีรีโมท รีโมทสามารถล็อกรถได้ใช้งานได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวรีโมทสามารถสั่ง นี่ตัวสตาร์ทได้ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมว่ามันไม่สามารถดึงออกตัว key ออกมาได้ไม่มีเลย นี่ แต่ล็อกรถปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยค่ะ อึ๊บมาที่ฝั่งด้านข้างกันค่ะ ประตูด้านข้างตรงนี้นะ จะมีตัวเปิดเหมือนกัน สีเงิน ตกแต่งขอบด้วยสีเงินค่ะ หนังด้านในสีดำ นี่ที่เท้าแขน ตัวปรับกระจก นี่สามารถเลือกปรับได้ ถ้าเป็นตัว อาร์ เราก็สามารถปรับได้เลยแบบไฟฟ้าค่ะ นี่ ทางด้านซ้ายด้านขวา ตัวปุ่มล็อกตัวกระจกไฟฟ้าสี่บานอัตโนมัติ ฝั่งด้านคนขับค่ะ มันก็จะมีช่องวางขวดน้ำมาให้ ไป ไปดูด้านในกัน อึ๊บ ทางฝั่งของห้องโดยสารด้านคนขับตรงนี้เบาะนั่งได้พอดีตัวอาจิเลย แล้วก็เข้ากับตัวสรีระด้วยช่วงก้นตรงด้านนี้มันนั่งได้พอดีไม่เจ็บก้นด้วย แล้วก็เวลาใช้งานของตัวเบาะ จะเป็นแบบแมนนวลค่ะ ตัวด้านหลังพอดีเหมือนกัน ปรับขึ้นก็ปรับได้ ปรับลงก็ปรับได้เหมือนกัน ปรับเลื่อนด้านหน้าด้านหลังฮึบนี่ค่ะ นี่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะ เพราะว่ามันเบาๆ เห็นไหมมันจะเบาๆ แล้วก็ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัย ขออนุญาตนะจ๊ะ ปรับได้สองทิศทางค่ะ ดันลงแล้วก็ดันขึ้น ดันลงดันขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ อึ๊บ อึ๊บ นี่ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้ค่ะ จะมีแค่สองก้าน ซ้ายกับขวา แล้วก็ด้านล่างจะไม่มีตัวก้าน ข้างบนก็ไม่มีเหมือนกัน แต่ข้างบนกับข้างล่าง ตัวจับขนาดเขาจะไม่เท่ากัน ข้างบนมันจะเป็นเหมือนพวงมาลัยปกติทั่วไป นี่ดูมืออาจีนะ อันเนี้ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบส่วนเว้าตรงนี้นิดนึง แต่ด้านล่างเขาจะไม่ได้เป็นแบบว่าเดียวกัน มันจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเพื่อให้จับการใช้งานที่ถนัดมือมากขึ้น มันไม่ได้เท่ากันนะข้างบนกับข้างล่าง อันนี้ก็ถือว่าแปลกเหมือนกันค่ะ ทางฝั่งด้านข้างของพวงมาลัยมีอะไรให้เราใช้บ้าง ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นตัวปรับระดับตัวไฟ ได้สามระดับค่ะ แล้วก็มีตัวการใช้งานของตัวชาร์จ เวลาปลดล็อกนะ แล้วก็มี iPedal มีปุ่มปิดการเลื่อนถลายของรถ แล้วก็เปิดห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ กดค้างไว้นั่นเอง นี่ ก็ใครที่อยากหารถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นในตัวซีดานแบบนี้ก็สามารถมาได้ที่ไอออนราชพฤกษ์ค่ะ กับ ไอออน อี เอส ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ เวลาลงเมื่อกี้เจอพวงมาลัยเบาๆแบบนี้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ